หลังจากที่ไม่ได้ไปกราบนาน สิบสี่ ปี ตามที่ อ่านเจอเขาบอกว่าคนเกิดปีวอก คนเกิดปีวอกให้ไปสักการะพระธาตุพนม นะมันมาก็มีความผูกพัน ยังไงไม่ทราบเหมือนกันวัดพระธาตุพนม นะ จะมีภาพอะไรต่างๆก็จะเก็บไว้ สักการะบูชา นะพระพนม อันนี้ตามที่อ่านเจอนะในหนังสือ นะ ตรงนี้ตรงที่อาตมานั่งเนี่ย อาตมาไม่ได้มานั่งตรงนี้ ประมาณสามสิบปี อาตมาออกจากวัดเวฬุวันตรงนี้พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะ กุฏิหลังนี้อาตมาอยู่กับหลวงปู่ กุฏิหลังอยู่ข้างหลังเนี่ย อุปถากท่าน จนท่านมรณภาพ สองพันห้าร้อยสามสิบ ก่อนเข้าพรรษา ไม่กี่วัน วันที่แปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ พระทานเพลิงศพปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เริ่มทำมณฑป ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั่นแหละแล้วก็ทำเสร็จปี สามสอง แล้วก็บรรจุรูปเหมือนปี สามสอง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อาตมาอยู่เป็นพรรษาสุดท้าย พรรษาสุดท้ายที่นี่ มีคุณโยมแม่แม่แอ่ง อยู่หน้าวัด บัวสอนหรือเปล่า โยมแม่บัวสอน ทำบุญกฐินปีนั้น ยังจำได้ กุฏิด้านขวามือ หลังเก่า ของโยมนะหลังของโยม หลังเก่า อันมาจำพรรษารื้อไปแล้วนะ ตรงโน้นตรงทำตรงอาคารหลังสีเขียว นะ ตรงที่โยมนั่งยังไม่ได้ถม ตรงนี้ โยมเขา โยมบริจาคที่ดินให้แล้วก็มาถมตรงนี้ เนี่ย พูดง่ายๆว่าอาตมาก็เกิด เกิดเป็นพระตรงนี้วัดเวฬุวัน <laughs> เกิดเป็นพระ ก็ ผ่านไปแล้ว สี่สิบสองพรรษา อันนี้เรา ให้ฟังนะว่า ไอ้รูปนี้รูปนี้ไปยังไงมายังไง <laughs> เออ โยมแม่ขอพรรษาเดียว เนี่ย ขอพรรษาเดียว โยมแม่บอกว่ากูกลัวมึงตายก่อน เมาเหลือเกิน ก็เมาจริงๆแหละก่อนบวช ดื่มกินสูบทุกอย่าง ทีนี้ ก่อนจะออกพรรษา มาขอลาจากหลวงปู่อุปัชฌาย์ หลวงปู่จูมนี่แหละอุปัชฌาย์อาตมา ขอลายังไงท่านก็ไม่ให้ หนีไปวัดป่า หนองขุ่น สิบห้าวันกำนันก็ตาม กลับมา กำนันไพบูลย์ตาม ครั้งสุดท้ายท่านบอกว่า ให้ฉันตายซะก่อน ทำอะไรค่อยทำ ว่างั้น อันนี้เราสู่กันฟังเนาะ มันเป็นตำนาน สุดท้ายจริงๆก็คือโยมพี่สาวพี่ยุพดีพันแก้ว ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต เจ็ดวัน ท่านก็มาจังหันจังหันตอนเช้าเนี่ย บวช เดือนพฤษภาท่านมาเสียเดือนประมาณเดือนพฤศจิกา ออกพรรษาแล้ว แล้วก็สงสัยโยมพี่ทำไมไม่กลับ รอเรา แล้วก็ไปที่กุฏิว่า อ้าวพี่ติ๋วทำไมยังไม่กลับ ถามพระหน่อย พระรักพี่ไหม พี่สาวคนโต อ้าวก็รักสิ ไม่รักจะมาบวชให้หรือว่าเราก็รู้ว่าเขาป่วยอยู่ตอนนั้น ป่วยเป็น เนื้องอกในสมอง ผ่าตัดมาแล้วล่ะนะผ่าตัดมาแล้ว ไม่บวชไม่รักจะมาบวชให้ รักจะมาบวชให้ ถ้ารักพี่อย่าสึกนะว่าไง แล้วก็พูดเอาใจคนป่วยนะ โอ้ยไม่สึกหรอก สึกไปทำไม พี่สาวพี่ติ๋วมีรอยยิ้ม ที่ริมฝีปาก หลังจากนั้นท่านก็ เสียชีวิตพี่ติ๋ว เป็นพี่สาวที่ดีที่สุดในโลก ฉะนั้น เอาละหลายนาทีแล้ว ก็คิดถึงตรงนี้ก็เลย ปีนี้มาอยู่บ้านนานหน่อย นับได้ยี่สิบเอ็ดวัน จนวันที่ยี่สิบสี่นะยี่สิบเอ็ดวัน ก็พักที่บ้านโยมแม่เนี่ยโยมแม่บ้านโยมนั้นไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่เลย ปิดไว้แล้วก็น้องสาวก็อยู่อีกหลังหนึ่ง <coughs> ด้านหลังบ้าน ก็กลัวเหมือนกันแหละกลัวโลกวัชชะ แต่พิจารณาแล้วเราก็ไม่ใช่พระมาจากต่างจังหวัด <laughs> เออรอบๆข้างก็รู้เราดีเราเป็นใคร ลูกใคร นะ ถ้าโยมมีผู้หญิงอยู่ด้วยหลังนั้นก็อยู่ไม่ได้หรอกอยู่ไม่ได้ถึงเจ็ดวันหรอก เออ แล้วก็ อยู่กับ ห้องหนังสือของตัวเองที่ไปเก็บไว้ตรงนั้นแหละ อ่านหนังสือ เนี่ย ยังชอบอ่านอยู่ทุกวันนี้ก็ยังอ่านอยู่ อันนี้ไม่ใช่ขี้โม้คือเล่าให้ฟังว่า อ่านหนังสือต่อเนื่องมาแล้วสี่สิบสองปี บ้าหนังสือ นะ อันนี้ก็ มาครั้งนี้ เราโยมฟังว่า มีความสุขมาก มีความสุขทั้งกายและใจ ได้เดินท่องท่องเที่ยวไปเดินไปถึงเหล่าคอบ้านเหล่าคอ ได้เดินไปถึงถึง อบต.บ้านไผ่ใหญ่ เดินจน เลยวัดสว่างไปทางโน้น ได้ฉันภัตตาหาร พื้นบ้านเรา นะอันนี้ยอมรับว่า จะเป็นพระเห็นว่าพระแก่เห็นแก่กินก็ตามใจชอบ <laughs> ชอบนะ อ่าอันนี้ก็ ฝากว่า โยมมาปฏิบัติธรรมคุณเจ้าด้วยขอให้มี ฝากสักเล็กน้อยขอให้มีสามข้อนะ ขอให้มีสามตั้ง หนึ่งมานี่ ขอให้มีหนึ่ง ตั้งคำถามนะตั้งคำถาม ไม่ใช่เฉพาะการปฏิบัติธรรมนะทำอะไรก็ตามแต่ ตั้งคำถามด้วย เกิดมาทำไม บวชทำไม เรียนทำไม ตั้งคำถาม เรียนหนังสือไปทำไม โอ้จีปาถะ ทำนาไปทำไมค้าขายไปทำไมแต่งงานไปทำไม ตั้งคำถามถ้าคนไม่ตั้งคำถามชีวิตจะสูญเปล่า สองตั้งเป้าหมาย โยมต้องตั้งเป้าหมายนะเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเป้าหมายเล็กเป้าหมายใหญ่ เนี่ยเป้าหมาย เนี่ยมาตรงนี้เป้าหมายใหญ่เป้าหมายเล็กก็คือ จะเอาให้ได้เท่าไหร่ <laughs> เป้าหมายอีกกี่แสนชาติเป้าหมายอีกพันชาติเป้าหมายอีกเจ็ดชาติเจ็ดเดือนเจ็ดวันเป้าหมาย วันนี้แหละ ฉันต้องนั่งให้ได้สมาธิฉันจะเดินจงกรมให้ได้ เป้าหมาย เออ เป้าหมายเอาขอให้ครบ โครงการเพิ่นเว้ย เป้าหมายขอให้เอ่อเป้าเป้าหมายขอให้สามมืออะไรก็แล้วแต่เจ็ดมือ เป้าหมายต้องชัดเจน ชัดเจนเป็นไปได้ ประเมินผลได้ส่งคุณค่าและมีกำหนดเวลาเป้าหมาย เป้าหมายว่าขอสินอนสี่ทุ่มเป้าหมายว่าขอสิตื่นตีสามเป้าหมาย ตั้งไว้ในจิตของเรา ก่อนนอน ตั้งไว้ในจิตใต้สำนึก บอกย้ำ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  พอถึงเวลามันจะปิ้งเลยตื่นนอน ไม่ต้องเสียงระฆังก็ได้ อ่าตั้ง ตั้ง คำถามตั้งเป้าหมายสามตั้งใจ ตั้งจิตตั้งใจถ้าใจไม่ตั้งกายมันก็ไม่ตั้งใจต้องเข้มแข็ง ใจต้องร่าเริงเบิกบานในการปฏิบัติธรรม ไม่ใช่บอกว่าตายกับคักกูโมแมน <laughs> ใจไม่เอาเลย หนาวคัก ใจอ่อนแอ ใจวอกแวก ใจไม่เข้มแข็งกับพระอาจารย์ท่าน มันต้องสู้นะมันหนาวอ่ะ เมื่อเช้ามาส่งน้ำตีสาม ลองดูมันเป็นยังไง ตอนนี้ก็อายุหกสิบเจ็ดขวบแล้วนะอายุ หกสิบเจ็ดปีแล้ว เพิ่งจะรู้ว่าสวเป็นอย่างไร พอตื่นตีสองตีสามหลับไม่ได้แล้ว เนาะตั้งใจอ้าโอเคตั้งสามตั้งเด้อ ตั้งเป้าหมายสอง เอ่อตั้งคำถามสองตั้งเป้าหมายสามตั้งใจ สุดท้าย สักวันหนึ่งดอกไม้จะบานสะพรั่ง สักวันหนึ่งคนจริงจังจะหลากหลาย สักวันหนึ่งคนดีทั้งหญิงชาย จะเกิดขึ้นมากมายเต็มแผ่นดิน เอวังก็มีด้วยประการฉนี้เทินสาธุ
ขอบคุณความเมตตาของหลวงพ่อครับ ที่มาเยี่ยม ครูบาอาจารย์มาเยี่ยมญาติเยี่ยมโยม เป็นบ้านเกิดหลวงพ่อ มีโอกาสโดนไปเห็นเพิ่นแต่เข้า พวกอาตมาบวชใหม่ๆเคยเห็นหลวงพ่อ เราไปวังหิน ว่า ครูบาอาจารย์เพิ่นว่า หลวงพ่อเคยไปอยู่ว่า ก็ได้มีโอกาส ได้เห็นหลวงพ่ออีกเช่นหนึ่ง กราบคารวะครับ
หาชาลัดมาแล้ว ไม่ใช่
มา รับเสียมั้ง เนี่ยพูดอย่างนี้วังเห็นครับผม เขียนวังเห็น
อ๋อ บ่อหิน
ครับเตอร์
อ๋อ
บ้าน อ๋อ บ้านเกิด
เอาไง
บ้านเกิด
เอาไงท่านบุญช่วย บุญช่วยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่บุญไม่ช่วย สาธุสาธุ
เมตตาเมตตา
สาธุสาธุ สาธุ
นี่ เจอเพิ่งมาวันแรก
อ๋ออาจารย์มหา สารัต ใช่ไหม พาไตครับของมวลพาไตครับกับกับถุงนะครับถุงกระดาษ ช่วยช่วย
นี่รับเติมนั่นอะไร
อ๋ออยู่นั่น
อยู่ใน
ผมขอมุทิตาสการะหน่อย ขอขอขอ อันนี้หน่อย
ผมผม
ญาติโยมขอ เวลาเด็ดเดียวขออามาจาก มุทิตาสการะท่านพระอาจารย์ มหา สารัตน์ สุดยอด สุดยอด ประทับใจติดตามข่าวทุกเวลา ไม่รู้อะไรจะมอบให้เนาะมีภาพไทยเนาะพระเนาะ
อ่าร่วมสาธุนำกันเด้อ
ผมมองมองนะ มองมอง
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุ อันนี้เป็น เป็นรองเท้านะผมมันเบอร์สี่สิบสอง ผมใช้เบอร์สามสิบเก้าอ่ะ ทีนี้ผมถวายท่านอ่ะ น้องสาวซื้อมาถวาย
สาธุอีกทีหนึ่งเด้อสา
Made in Thailand หรือเปล่า
ธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
เน้นไหน เล็กที่สุด ไอ้ที่ใส่หัวน่ะ แล้วแต่ท่านจะถวาย
สาธุอีกทีหนึ่ง
สามเณร
ครับผม
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ หลวงพ่อเป็นคนบ้านไผ่ แต่ถ้าสมัยผู้หลวงปู่เฮาเป็น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สุดยอด
ครับ กลับมื้อใด
เป็น
วันที่ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
เช้ายี่สิบสี่
ครูบาอาจารย์ รุ่น
แต่อาจจะจะเช้าหรือจะจะจะสายไม่ทราบนะน้องสาวเขามาจากเมืองอุบลนะ
ในแง่หลังสิบ่รู้จักเนาะ แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ครูบาอาจารย์
น้องสาวมาจากเมืองอุบล
รุ่นเก่าสิรู้จักดี
คุยกับหลวงพ่ออยู่ว่าสินิมนต์ขึ้นธรรมาสน์นะ
ไปอยู่พี่ไม้อำเภอพี่ไม้
งามใด
นี่ล่ะประมาณนี้แหละครับ
โคราช
วันที่เท่าไหร่
ว่าว่าสิให้ไปนิมนต์อาจารย์มาเทศน์ให้ธรรมะ
แต่ก่อนก็ไปอยู่พิษณุโลก
ช่วงช่วงนี้
ตรงนี้
ครับ
ได้
ยินแต่ครูบาอาจารย์เพิ่นว่า
ถ้าบอกเวลาผมนะ
ยี่สิบสี่แม่นบ่ครับ
หลวงพ่อเมธีเมธีใช่เนาะ
มาได้ยี่สิบสามสิ
กลับยี่สิบสี่
เมธีทั้งอุบลเป็นเรา
ยี่สิบสี่คงคงจะไม่มา
มื้ออื่น
อ่ายี่สิบสาม
มี
ครับ
ท่านดอกเตอร์
ยี่สิบสามได้ช่วงไหนก็ได้
มาร่วมพอดีโอ้บุญขนาด
ช่วงไหนก็ได้
สุดยอดเลย
ครับ
อ่า
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเข้าไปนิมนต์เลย
ผมจะ
โลก
ครับ
ถูกต้องได้ได้ได้
มันกลมจริง
ผมได้เพราะวันที่ยี่สิบสามนะ
ครับ
ยี่สิบสี่ผมกังวลเลยนะ
ครับ
กังวลเลย ผมวางเฉพาะยี่สิบสามนะอ่าให้ให้ใครเป็นวันก็ได้
ครับผม
ครับช่วงไหนก็บอก ผมจะเตรียมไง เตรียมเสร็จ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับรบกวน
มันได้จะไปบางเห็นอีกขาหน่อย
อืมนั่น
มีโอกาสวะ
มีมีอยู่
นิมนต์ขาหน่อย
ขึ้นฮอด ครูบาอาจารย์อ่ะ ทางอะไรพระครูอ่ะ
หลวงพ่ออมร
ท่านพระครู เออ
ครับผมก็ดูแลดีอยู่ครับตอนนี้
เขาชื่ออะไร
จ้างจ้างคนดูแลครับ อาจารย์พ่อเพ่นดูแล
แล้วก็การจะรูปดูกันจะรูป
มีนำกันสิบหกสิบเจ็ดรูปครับตอนนี้อาจารย์มหาวิเชียรเพิ่นก็เป็นเจ้าอาวาสแล้วครับ
อ๋อ
ได้เวลาแผ่
เอาไปเลยนะ
ครับ
เมตตาเนาะจักหน่อยเนาะ
ยอมรับเลยนะ
ครับ
<laughs> ยอมรับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ก็ไปหาอาจารย์ไส
ผมไปอยู่แต่ผมไปเลยไปลำปาง
บ่อาจารย์ธรรมนูญบ่
ถูกต้อง
อ๋ออาจารย์ไสไปเลยเหมือนกันบ่
นะ
อาจารย์ไสอาจารย์นพณัฐไปแวะเลยบ่
นพนัท
นัทพิจิตร
ไม่ได้แวะท่านแต่ติดตามท่านประจำ
อ๋อครับผม
นพนัทนะ
อา
ติดตามเฟซบุ๊ก
จารย์อยู่พิมายอยู่กับแล้วก็หลวงพ่อ
อยู่ มันเป็น เมรุเผาศพอ่ะ ศพที่พักสงฆ์ ส่วนปรับพุทธธรรมเวรุวันเอาสุดาพุทธธรรมบ้านดงใหญ่
อ๋อ
ไปอยู่สองปีแล้ว
มีโอกาสไปกราบนิมนต์นะครับน้อยไปวังหิน <laughs>
ผมไป
เลยบ่บอก
ลำปางผมก็เลยไป ลงมากันเลย แวะ
ไกลเยอะเลยที่ขาหน่อย <laughs> แวะเลยที่
จังหวะเช่นว่าอยู่โดนโดนว่าแล้ว
<laughs>
โดนว่าแล้ว ครับครับครับเดี๋ยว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 หาจังหวะวันที่แปด
อากาศหลวงพ่ออีกเทื่อหนึ่งเนาะ
วันที่แปดมกราคมจะไปรับยาผมอาจจะเลยขึ้นไป
ครับผม
ครับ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 โอ้รบกวนรบกวนรบกวน
ครับ
รบกวนเวลานั่ง <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาแผ่เมตตาได้บัดเด้อ ในเวลาแผ่เมตตา ช่วงก่อนบิณฑบาตเจ้าอาวาสวัดสว่างเด้อสิมาเว้าธรรมะสู่ฟัง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า จงมีความสุข นิราชทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความลำบาก ไม่มีความเดือดร้อน ขอให้มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัช